หวัดดี หวัดดีพี่น้องของลุงสมสมุนไพร มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอ ไม้มงคล ไม้ดอก ไม้ประดับ นะครับ ที่พี่น้องได้ปลูกไว้ บ่ว่าจะปลูกเป็นใส่กระถาง หน้าบ้านหลังบ้านเป็นไม้มงคล ซึ่งปลูกง่ายนั่นก็คือต้นบัลลังก์เงินล่ะครับพี่น้อง ต้นบัลลังก์เงินเป็นไม้มงคลเป็นไม้ประดับนะครับ บางที่ก็เรียกว่าต้นบัลลังก์เงินด่างนะครับ มีสีสันสีทอง ทองเต็มบ้านนี่คือบัลลังก์เงินหรือทองเต็มบ้านหรือบัลลังก์เงินด่าง สวยงามปลูกง่ายนะครับ จะเป็นการตอนหรือว่าเป็นการขยายหน่อของเพิ่น กะปลูกได้เลยเหมาะกับแสงแดดรำไร ดินร่วนปนทราย ใส่ปุ๋ยเล็กน้อยเพิ่นมักน้ำ ชอบความชุ่มชื้นนี่ก็สามารถปลูกได้ อยู่ในกระถางก็ดีนักแลนะครับ จำกัดพื้นที่ สวยงามตระการตาครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอพืชสมุนไพรของประเทศไทย นี่ เป็นพืชสมุนไพรที่เพิ่นนิยมปลูกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกือบทุกประเทศ มักปลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยก็มีหลายประเภทหลายชนิดล่ะครับ ทองเต็มบ้านหรือบัลลังก์เงินนะครับ ปลูกแล้วสามารถเป็นพืชทางเศรษฐกิจขยายผลต่อยอดสร้างมูลค่าขยายกระถาง เอาไปจำหน่ายสร้างมูลค่าให้เกิดประโยชน์กับเจ้าของกับครอบครัวก็ได้เลยครับพี่น้องนี่คือต้นบัลลังก์เงินนะครับ เป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามนะครับ เพิ่นมีดอกนะครับ เพิ่นมีดอกใบของเพิ่นจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ สีเหลืองสลับเขียว เป็นใบด่างหรือว่าบัลลังก์เงินด่างนะครับ สวยงามตระการตาครับพี่น้อง เหมาะกับการปลูก ไม่ว่าจะปลูกภายในบ้าน หน้าบ้านในบ้านหลังบ้าน จะปลูกในกระถางหรือว่าปลูกในบริเวณที่มีดินก็ปลูกได้เลย แต่ส่วนมากเขาจะปลูกในกระถาง เพราะว่าจะเป็นการจำกัดพื้นที่ นะครับในการดูแลและสามารถเอาไปตั้งเป็นสำนักงานฟอกอากาศได้ดีนักแล เอาไปชมเชยสบายหูสบายตาแหละครับพี่น้องนี่คือต้นบัลลังก์เงิน เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นไม้ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ทุกคนให้ความสำคัญนะครับ มีการซื้อมีการขายแล้วก็ปลูกได้ง่ายนะครับ เป็นไม้มงคลปลูกในบ้านในสำนักงาน ดูสวยงามนี่คือบัลลังก์เงินปลูกแล้วอาจจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง มีเงินเต็มบ้าน มีทองเต็มบ้าน นี่คือบัลลังก์เงินหรือว่าทองเต็มบ้านนะครับ เป็นบัลลังก์เงินด่างกะสวยงามไปอีกแบบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ลุงสมสมุนไพรคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกับลุงสมได้ใหม่เด้อครับพี่น้อง ลุงสมไปแล้วสำบายดีครับสำบายดี